สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟพากินพาม่วนนะครับผมนะ วันนี้นะครับมีข้าวเหลือจากเมื่อวานนะ พอดีแฟนอยากกินข้าวผัดไข่นะครับผมนะ ข้าวผัดไข่ใส่หมูเนาะ สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรที่ไข่เคลือบข้าวนะครับผมนะ ไข่เคลือบข้าว เอาแบบเม็ดเหลืองๆเลยนะครับนะ สังเกตดูนะครับเพื่อนๆ เวลาผมผัดไปเนี่ยนะฮะ เมล็ดของเม็ดข้าวนะครับเขาจะเด้งโป๊ะปะโป๊ะปะเลยนะฮะ สูตรนี้นะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ และข้าวก็จะไม่ติดกระทะนะครับ เพราะว่าเป็นข้าวเก่าด้วยนะครับผมนะฮะ อันนี้เลยเหลืองๆอย่างนี้เลยนะครับ ข้าวให้มันร่วนซุยไปเลยนะครับผม เป็นไงบ้างฮะ หอมไปถึงบ้านคุณผู้ชมหรือยังครับผม <laughs> ควันขึ้นโขมงเลยนะฮะ นี่ข้าวเอาแบบผัดให้แบบร่วนๆอย่างนี้เลยนะครับนะฮะ เครื่องปรุงของเราก็สูตรข้าวผัดปกติครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ชูรส รสดีนะครับ ก็พวกซอสนิดๆหน่อยๆนะครับผม พอข้าวร่วนได้ที่แล้ว ผมก็จะใส่หมูสับนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นซอสฝาเขียวนะครับ ซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวรสดีนะครับผมก็ชูรสนิดหน่อยนะครับผมนะ แฟนผมเขาไม่ชอบพวกไอ้หอมมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็จะไม่ใส่นะครับ ก็จะใส่แค่ผักคะน้าอย่างเดียวเนาะน้องปูเขาไม่ชอบนะครับนะเขาไม่ชอบกลิ่นของพวกนี้นะครับสังเกตเมล็ดข้าวเห็นไหมครับเด้ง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 เลยนะครับสุดท้ายปิดท้ายด้วยน้ำตาล และก็ท้ายที่สุดจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราหรืออะไรก็ช่างอ่ะเวลาทำกับข้าวนะครับ ผมจะปิดท้ายด้วยน้ำมันหอยไม่รู้ว่าผมว่ามันเพิ่มรสชาติขึ้นมาได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับนะถ้าเราใส่น้ำมันหอยทีหลังลองดูนะครับ ผมลองใส่น้ำมันหอยทีหลังดูนะครับ ว่าจะเป็นรสชาติจะแตกต่างจากที่เราทำมาเหมือนเมื่อก่อนไหมนะครับ ผมนะ อันนี้ก็เป็นไงนี่ข้าวร่วนซุยแบบนี้เลยนะครับหอมๆแล้วนะฮะมาครับผมมาลองชิมดูกันก็ยกนิ้วโป้งเหมือนเดิมครับผมมากินข้าวผัดครับ